สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เลิกงานมาค่ะ เลิกงานมากับมาเฮ็ดแนวกินคือเก่าแล้วเนาะค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาดูกันว่าจะมีเมนูอะไรนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ เมนูแบบรีบร้อนนะคะ ทุกคน ต้อกะ รีบมาเฮ็ด เมนูตรงนี้ให้ไว้ให้ลูกกินเนาะค่ะแล้วก็ให้สามีกินนำเนาะค่ะ เลิกงานมาใหม่ๆเนาะค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เนาะจ้า นี่ค่ะ เมนูของต้อนะคะมาดูค่ะ ค่ะ เมนูนี่ก็คือต้อสิผัดข้าวเนาะค่ะ มีสิมีกุนเชียง มีไข่เนาะค่ะ มีไก่บดแล้วก็มีอ่าต้อต้อเฮ็ดไว้เนาะค่ะ แล้วก็มีชิงกานะคะ ชิงกากับแฮมนี่แหละค่ะแฮม แฮมค่ะต้อกะสิ อ่าผัดกุนเชียงไว้ก่อนเนาะค่ะบัดนี้ต้อกะสิได้เอาข้าวลงเนาะค่ะ ค่ะต้อก็สิมีถั่วลันเตานำเนาะค่ะ เม็ดถั่วลันเตาแล้วก็สิมีที่เป็นซื้อมาเป็นถุงเนาะค่ะ แล้วก็สิมีแครอทที่ต้อฝานไว้นำเนาะจ้ะก็สิเฮ็ดจานบักใหญ่หม้อใหญ่เลยเนาะค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็คือข้าวที่ต้อปรุงไว้เรียบร้อยเนาะค่ะชูรสน้ำตาลรสดีปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะต้อก็สิผัดเลยเนาะบัดนี้เนาะ ครอบครัวใหญ่ค่ะ ทุกคนจริงๆก็บ่แม่นครอบครัวใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่ากินหลาย ต้อเฮ็ดแนวกินต้อต้องเฮ็ดเยอะๆนะคะ เฮ็ดน้อยย้านบ่อิ่มน่ะค่ะ เฮ็ดน้อยย้านบ่อิ่มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ นี่สูตรนี่ก็เราไม่ต้องมาปรุงทีหลัง ปรุงแบบนี้อร่อย เปิดไฟแรงๆเลยค่ะ จะได้ทันใจ กินอิ่มบ่ต้องยอมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องยอมข้าวผัดต้อข้าวผัดอ่า เขาเอื้อนว่าข้าวผัด <laughs> ข้าวผัดโรงทานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม เฮ็ดโพเฮ็ดโพนน่ะ เฮ็ดอั่นย้านแต่เจ้าของบ่อิ่ม จริงๆนะลูกเต้าก็บ่กินหลายดอกค่ะต้อเองนั่นแหละค่ะย้านเจ้าของบ่อิ่มเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ไปทำงานค่ะ ดีหน่อยคิดว่าสิได้เฮ็ดงานคนเดียวเนาะจ้ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็สิเล่าให้ฟังนำจ้ะ นึกว่าสิได้เฮ็ดงานคนเดียวอีกบังเอิญเพื่อนร่วมงานเขามากันค่ะ เขาร่วมใจกันมาแล้วเขาเขามาบ่พอเด้อพี่น้องค่ะเขาเพิ่นก็มีวิคตอเรียมาซอยนำค่ะ มีวิคตอเรีย เอ็กตร้ามาคนหนึ่งนำเนาะค่ะ ก็ดีกัน ต่อจังบ่ได้เมื่อยเนาะจ้ะ ขอมานานแล้ว บ่ให้มาจักเที่ยเนาะจ้ะ มีหลายเรื่องหลายราวจะพูดจะคุยกัน แต่แบบว่ากะเอาไว้มื้อใดโอกาสดีๆจังคุยเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เราทำอาหารก่อน เราเอาเมนูอาหารเน้นๆก่อนค่ะ วันนี้เมนูข้าวผัดนะคะ ทุกคน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน เพราะว่าแม่ครัวก็รีบวิ่งมาจากทำงานก็เหนื่อยๆเนาะค่ะ อ่า มาเฮ็ดกับข้าวให้ พ่อบ้าน และลูกๆกินเนาะค่ะทุกคน แล้วก็สิไว้เตรียมห่อข้าว อ่า ไปทำงานมื้ออื่นอีกว่าไง
Den där färsen där är nog blandning gammal.
เอ้า นี่มันฟอริกเม็ดใหม่
Nej, nej, jag bara säger så du vet.
ยก
Ja, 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 ja.
ยกเยอะละ สูตร
Mm, okej.
อื ม ยกเยอะละสูตร อย่ากด
Ja, ja.
เฮ็ดส้มเนื้อก็แห้งสิแซ่บตัวสูตรเนื้อเนาะที่รัก สูตรเนื้อไอ้ละหูให้มินมาน ดูฟิกเม็ดเบมน่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงเน้นๆเนาะค่ะทุกคน แล้วก็ก็จะมีตัวนี้ด้วยค่ะ เราก็จะผัดข้าวให้มันผัดข้าวให้มันแห้งๆก่อนเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ผัดข้าวให้มันแห้งๆให้มัน อ่า เข้าเนื้อกับ ให้ข้าวเป็นแห้งๆแตกกันก็เนาะจ้า เพราะว่าข้าวต้อซื้อมากินมันก็เป็นข้าวเนื้ออ่อนเนาะค่ะ บ่แม่นข้าว อ่า ตามร้านอาหารมันก็เลยเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะ ใส่เครื่องลงไปจุๆเลยนะคะทุกคน ใส่เครื่องลงไปจุๆเลยค่ะ เราก็จะใส่ ถั่วลันเตาแล้วก็ผักรวมลงไปน้ำได้ค่ะ ที่สำคัญก็คือแครอทนะคะ แครอทจะทำให้อ่าข้าวนี่หอม ข้าวเป็นสีสวยแล้วก็หอมด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ กินกันได้ค่ะทีนี้ค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้าวผัดรวมนะคะ ข้าวผัดกุนเชียงแล้วก็ผักรวมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอ่า แฮมด้วยค่ะ มีไข่มีแฮมแซ่บๆค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ วันนี้ข้าวผัด เมนูพิเศษของครอบครัวต้อหล่าพาเพลินค่ะ เสร็จเรียบร้อย ไม่ยุ่งยากค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก เป็นอาหารที่รีบเร่งมากค่ะ แล้วก็ง่ายสะดวกสบาย ทำกินง่ายๆนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทำกินได้ง่ายๆค่ะ ทำไม่ยากค่ะ